นะนักเรียนสวัสดีค่ะทุกคน โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมานำเสนอนักเรียนในเรื่องเกลือหอมนะคะ เกลือหอม ในเกลือหอมเนี่ยเราเคยทำไปแล้วเป็นเกลือสปาจำได้ไหมคะ แต่วันนี้เราทำเกลือหอมนะ ในเกลือหอมของเรานะ วัตถุดิบ วัตถุดิบที่ใช้ เหมือนกันเลยแต่แตกต่างตรงที่เราไม่มี ไม่มีอะไรจำได้ไหม ไม่มีอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไม่มีโยเกิร์ตเก่งมากลูก ไม่มีโยเกิร์ต ไม่มีขมิ้นนะ วันนี้เราจะมีแค่เกลือพิมเสนนะคะ แล้วก็น้ำมันหอมระเหย วันนี้เราเป็นเกลือหอม เกลือหอมนี่เอามาทำอะไร เอามา ดับกลิ่นนะคะ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดได้ สมมุติเราหายใจไม่ค่อยออกเนี่ย จะเอาเกลือหอมไปไปแขวนไว้ที่ที่ห้องตรงแอร์ มันก็จะหอม ทำให้เราหลับสบาย เขาเรียกว่าอะไรให้หายใจสะดวก แต่ในในบางครั้งที่หายใจสะดวกแล้ว อ่ากลิ่นต่างๆ มันก็อาจจะเข้ามาในห้องเราได้ อันนี้เกลือนี้ก็จะดูดกลิ่นนะคะ เกลือนี้เป็นเกลือทะเล เป็นเกลือเม็ดใหญ่นะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้เห็นกับตาตัวเองนะ เป็นเกลือเม็ดใหญ่ ไม่เหมือนเกลือสปานะลูก เกลือสปาเนี่ยมันเกลือเม็ดเล็กละเอียดใช่ไหมคะ อ่า อันนี้มันจะเป็นเม็ดใหญ่นะคะ วัตถุดิบของเรามีเกลือ มี น้ำมันหอมระเหย นะคะ น้ำมันหอมระเหย อ่ะ มีสีผสมอาหารนะคะ สีผสมอาหารทำอะไรทำเพื่ออะไร เพื่อให้มันสวยงาม เอาละวัตถุดิบของเรามีเท่านี้นะ เดี๋ยววิธีการทำเดี๋ยวเราจะแจ้ง แต่ก่อนอื่นที่นักเรียนจะลงมือทำ คุณครูจะแบ่งงานก่อน ในกลุ่มหนึ่งนะคะ ต้องมีคนตัด เขาเรียกว่าโลโก้ของ ของโรงเรียน โลโก้ก็คือฉลาก ใช่ไหม ฉลากนะครูจะให้ดู นะคะ หนึ่งคนแบ่งงานนะ เราต้องแบ่งงานนะ นะคะ และแบ่งงานกันทำ ใครที่ทำตรงส่วนไหน ก็ต้องแบ่งงานกัน ไม่ต้องแย่งกัน คุณครูมีมาครบเลย วันนี้มีทั้งกรรไกร มีทั้ง ป้าย เพื่อให้รู้ว่ามันคือเกลืออะไร ถูกต้องไหม เดี๋ยวเอาไปแขวน อุ้ยแม่ถามเกลืออะไรเนี่ย ทำไมไม่รู้เรื่องเลย พอเห็นป้ายแล้วจะได้รู้ว่า อ๋อ นี่เป็นเกลือ เกลือ เอามาทำอะไรได้บ้าง สรรพคุณ ดับกลิ่นกับอะไรคะ ช่วยอะไร อ่าช่วยหายใจสะดวกนะคะช่วยหายใจสะดวกขึ้นอ้าวนักเรียนพร้อมที่จะลงมือทำหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วตบมือสองครั้ง โอเคแสดงว่าพร้อมจริงๆตกลงกันก่อนนะลูกนะในกลุ่มของเราเราต้องแบ่งหน้าที่กันก่อนใครจะเป็นคนตัด อ่าแบ่งเลยไม่ต้องบอกคุณครูเดี๋ยวแบ่งกันคุยกันในกลุ่มนะลูกนะเราคุยกันในกลุ่มตัดอันนี้นี่แจก คุณครูมีกี่แผ่นคะลูก อ่าแสดงว่าเราต้องได้คนละกี่แผ่น เฮ้ยเราต้อง คนตัดเป็นคนตัดเองคนเดียวแล้วส่งให้เพื่อนเพื่อนจะเป็นคนเก็บแล้วก็ติดขาลูก ไม่เป็นไรค่ะคุณครูมีมีมีสำรองมานะลูกดีมากที่ถามนะคะอ่า ตัดเสร็จแล้วอีกคนนึงจะเป็นคนติด กระดาษกาวสองหน้าเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาติดในถุงพลาสติกนะคะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวคุณครูมีผู้ช่วยนะคะคุณครูเอ๋ของเราคุณครูเอ๋ของเราจะมาเป็นผู้ช่วยนะคะ ตอนนี้ ได้ไหม ตัดไปแล้วอยู่ที่โต๊ะโอเคค่ะ
แจกกรรไกรเลย
แจกกันไกลเลยค่ะคุณครูเดี๋ยวเอาไปให้ อันนี้อยู่ที่โต๊ะ
อ่ะนักเรียนคะกรรไกรนะลูกนะอย่าเล่นนะ
อุตส่าห์แม็กอย่างดีแล้ว กรรไกรสองอันนะคะ
อ่ะ แจกกรรไกรไว้ให้
อ้าวหัวหน้ากลุ่มหัวหน้ากลุ่ม เล็งดูซิว่าใครจะเป็นหัวหน้ากลุ่มได้บ้างเอาเล็งดูซิเอาลูกมาหาคุณครู
อย่าเล่นนะลูกนะกรรไกร
เล็งดูลูกเล็งดูเร็วมา ตัวแทนกลุ่ม นะคะอ่ารับนะคะลูก ติดไว้นะคะ ติดไว้นะคะตัวแทนกลุ่ม ตัวแทนกลุ่มนะคะ อ่ารับไปเลย ลูกนะคะ รับค่ะลูก รับนะคะ
อันนี้กาวสองหน้านะลูกนะ
อ่ารับนะคะ โอเคดีมาก
อ่ะนี่กาว กรรไกรอย่าเล่นกรรไกรนะคะอ่ะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวสีคุณครูจะเอาไปให้นะคะลูก อ่า ตัวแทนกลุ่มครบหรือยัง ครบหกกลุ่มไหมคะลูก แล้วกลุ่มนู้นไม่มาเหรอ อ๋อมาอ๋อขอโทษค่ะ กลุ่มนู้นได้หรือยังคะลูก อันนี้ได้ยังมาเร็วมาเร็ว ที่โต๊ะอยู่นี่ ได้ได้ได้ อ้าวมาเอามามารับค่ะมารับ อีกกลุ่มหนึ่งยังไม่มารับเลยใครเนาะกลุ่มไหนเนาะดูสิ
ครบแล้วครับ
ครบแล้วใช่ไหมคะ
นะลูก
ใช่เหรอ แล้วกลุ่มอ๋อกลุ่มนี้ครบแล้วอ่า
อ่ะค่อยๆนะค่อยๆอ่ะ
อ่า
อ่ะลูกอันนี้ค่อย
โอเค ลำดับที่หนึ่ง ยกถุงเล็กขึ้นมา อันนี้เรียกว่าการอะไรเอ่ยเอ๊ะแต่จะลืมแล้ว เรียกว่าอะไรทราบไหม การบูน การบูนนะ การบูนนักเรียนขานักเรียนค่อยๆแง้มแล้วลองดม
อ่ะเปิดเปิดถุงการบูนค่อยๆแกะ
ดมนิดๆนะอย่าให้นี่นะอย่าให้เข้าตา ดม
อ่าค่อยๆดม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 กลิ่นการบูน
นิดๆอ่าลองดมก่อน มันเป็นยังไง
ค่อยๆแกะ อ่าค่อยๆดม
อ่าส่งส่งให้เพื่อนอ่าแบ่งกันดม
ให้เพื่อนแบ่งกันดมอ่า
แบ่งกันดมเป็นอย่างไรบ้าง
ค่อยๆดมหน่อยนะ หอมไหม
โอเคไหม อ้าว หอมมาก ต่อไป
ค่อยแกะ ใช่แกะเอาแกะ
ลำดับที่สอง เอาเอาการบูนวางไว้ข้างนอก หัวหน้า หัวหน้าให้เพื่อนตัด
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนลูกวางไว้
หัวหน้าไม่ต้องตัดเอง
วางไว้ก่อนการบูนวางไว้ก่อน
อ่า อันนี้วางไว้ก่อนนะ ต่อไปเราจะหยิบเกลือทะเลขึ้นมาเกลือทะเล
เกลือทะเลนี่เกลือทะเลนี่เกลือทะเล
เกลือทะเลนี่สองร้อยกรัมนะคะ สองร้อยกรัม การบูนของคุณครูคือ สามกรัม การบูนสองร้อยกรัม เอ้ยขอโทษ เกลือทะเลสองร้อยกรัม การบูน
เอาฟังนักเรียนฟังไว้นะฟังฟัง
ไม่ฟังคุณครูแล้ว
ฟังนะคะฟัง
เกลือทะเลกี่กรัมจำได้ไหม สองร้อยกรัม การบูนกี่กรัม สามกรัม สามกรัมนะ อ้าวหนึ่ง เอาเกลือใส่เทใส่
อ่ะเกลือเทใส่ลูกเทใส่เลยเทใส่เลย็
เอาเกลือเทใส่เร ว
อ่ะเทไปเลยเทไปเลย
เทใส่ อ้าวเกลือเทใส่
เทให้หมด อ่ะเทใส่
เอ อ เก่งมากลูก
เทลงไป
เป็นยังไงสังเกตเกลือ สังเกตเกลือก่อน ทุกคนสังเกตเกลือก่อน สังเกตเกลือก่อนลูกไม่ต้องเคาะ สังเกตเกลือเลย
อ่ะเทให้เรียบร้อย
เป็นไงคะ เม็ดใหญ่ไหม อ่า เม็ดใหญ่ ลำดับที่สอง มาคุณครูเดินไปดูบ้าง เดินไปดู ลำดับที่สอง ค่อยๆ ค่อยๆแกะการบูนออกจากถุง แล้วก็เทลงไปใน เออ เทลงไปในเกลือครับผม เทเล
เกลือเลยเทเลย
ย เทเลย โอเค อ่ะ ตีตีซองหน่อยนะลูกนะ ตีตีซองหน่อยนะ เออ ตีตีซองหน่อย เสร็จแล้วเอาซองใส่กระเป๋าเสื้อไว้ เอาซองใส่กระเป๋าเสื้อไว
อย่าให้ซอง้หายนะเก็บซองไว้เก็บซองไว้
เก็บซองไว้ เก็บซองไว้
เก็บ ก็เลยเหรอ เก็บซองไว้
เก็บซองไว้นะ
เก็บซองไว้เก็บซองไว้หายนี่
เออ อย่าเพิ่งคนนะคะที่รักขา อย่าเพิ่งคนนะคะลูก ใจเย็นๆ นะ พี่กอไผ่ใจร้อนมากเลย พี่กอไผ่รีบมากเลยใช่ไหมคะลูก อ่ะ เสร็จต่อไป คุณครูมีกลิ่นอยู่สามกลิ่น สามกลิ่นนะให้เลือก แต่วันนี้เราจะเรียน กลิ่นหัวหอมเพราะอะไร เพราะอะไรนักเรียนรู้จักหัวหอมไหม อ่ากลิ่นหัวหอมกลิ่นหัวหอมเนี่ยทำให้เราหอมอะไรคะโล่งชื่นใจและดับกลิ่นได้นะ อ่ะ ขาขอผู้ช่วยหน่อยนะคะเทให้ให้หนูหน่อย อ่าสองสองช้อน สองช้อนชา อย่าเพิ่งแกะซองนี้สิคะเอาออกไปทำไมล่ะยังไม่ถึง ยังไม่ถึงลูกสองช้อนชา
เอามา อันนี้กลิ่นหัวหอม
สองกลิ่นกลิ่นเรายังไม่ใส่สี อ่ากลิ่นนะเดี๋ยวคุณครูจะไปเทให้สองช้อนชานะคะ สองช้อนชา เอออ้าวนักเรียน สองช้อนชาแล้วลูก
อ่าสองช้อนชา
อย่าเพิ่งคนนะ
เอามาลูกเดี๋ยวลูกใส่กลิ่นหน่อยนึง
อย่าเพิ่งคนนะ อะไรคะลูกแป๊บนึงใจเย็นๆค่ะลูกอ่าสองช้อนชา หนึ่งช้อน สองช้อนแต่นี่มันช้อนชาเล็กนะคุณครูต้องแถมให้อีกช้อนหนึ่งนะลูก อ่าอันนี้กลิ่นหัวหอมนะคะกลิ่นหัวหอม ต่อไป กลิ่นสองไม่กลิ่นหัวหอมเอามาส่งให้ให้แค่สองกลุ่มพอ ต่อไปจะเป็นกลุ่มยูคาลิปตัส ยูคาลิปตัสนะคะ ใช่ค่ะ อ่ะอันนี้เป็นยูคาลิปตัสนะคะ ผสมทุกกลุ่มเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะไปใส่สีให้
เอามาลูกอันนี้กลิ่นยูคา
ใจเย็นๆค่ะลูก
กลิ่นยูคานะลูกนะอันนี้
อะไรคะ โอเคเดี๋ยวรอใจเย็นๆรู้ว่านักเรียนใจร้อน
อันนี้แก้ไข้หวัดนะคะ
อ่า
ใช่มันจะสดชื่น
กลุ่มไหนกลุ่มไหนที่ได้ได้น้ำมันแล้วบอกคุณครูนะคุณครูจะไปใส่สีให้ อ้าวอันนี้เป็นสี สีส้ม ส้มนะคะ อ่า สีส้มต้องใส่สองช้อนชาเหมือนกัน อ่ะ จากนั้นจากนั้นนักเรียนคนเลยลูกคนคนให้เข้ากันอ้าวคนลงมือคน
อากินยูคามาแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ อ้าวคนเลยลูกคน อ่าคนให้เข้ากันนะ คนให้เข้ากันนะ คนลูกคน ได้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 น้ำมันหรือยัง ยังใช่ไหมเดี๋ยวลองแล้วได้น้ำมันหรือยังคะ
มาแล้วมาแล้วหนูพามาแล้ว
อ้าว
อ่าอันนี้กลิ่น
ค่ะ อันนี้ได้น้ำมันยังกลุ่มนี้ได้น้ำมันยัง ได้น้ำมันหรือยังคะ ยังใช่ไหมอ่ะกลุ่มนี้
อ่ะกลิ่นหน่อยอันนี้ช่วยไล่หวัด
เราลองน้ำมันก่อน
แก้ไข้หวัดเลยนะลูกกลิ่นเนี้ย
อ่ากลุ่มนี้ได้น้ำมันหรือยังคะ
อันนี้ได้กลิ่นแล้วใช่ไหมคะ
น้ำมันยูคาลิปได้ยังอ๋อได้แล้วอ่ะสี สีแดง หนึ่งช้อน สองช้อนเอาทำยังไงต่อคะตอบคุณครูซิ โอเคคนเก่งมากลูกคน น้ำมันยังไม่ได้ค่ะ
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปให้แล้วลูก
ใส่หัวหอมไปแล้วไงน้ำมันหัวหอม
ใส่แล้ว
การเพื่อนได้ยูคาหัวหอม
ต่อไป กลุ่มนี้ยังไม่ได้สีใช่ไหมคะ โอเคเอากลุ่มนี้ขอเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะโอเคไหม อ้าว อ้าวสีเขียว ได้อะไรคะสี อ้าวทำยังไงต่อคะลูกตอบคุณครูสิ เออคนเอาคนให้ทั่วนะ
สีอะไรดี
คนให้เข้ากันได้เลยค่ะสีเหลืองก็ได้ มีกลุ่มไหนยังไม่ได้สีเนาะ
มามาแล้ว
อ่า สีเหลืองไข่ กลุ่มไหนยังไม่ได้สีบ้างเป็นยังไงสีออกไหม ออกอ้าวกลุ่มนี้ ได้ได้น้ำมันแล้วใช่ไหมคะ อ่า
นี่
โอเค อ้าวคน
คนอ่าคนให้ทั่วๆกันลูก
ได้สีแล้วเนาะ เอาไม่เป็นไรใส่กระเป๋าไว้ใส่แจกคนละหนึ่งชิ้นแล้วใส่ใส่กระเป๋าไว้ โอเคได้ทุกสีแล้ว
อ่าคนไปคนมา
คนให้เข้ากันนะคนให้เข้ากันนะคนให้เข้ากันนะ
คนให้เข้านะลูกคนสีให้เข้า
ถ้ามันไม่เข้ากันมันจะไม่สวยนะลูกนะ อะไรคะ ต้องต้องคนให้เข้ากันก่อน อ่ะ ครับผม
สวยไหมคะ
เป็นยังไงบ้าง อ้าว ดูสิ เหนื่อยยังอ้าวมาคุณครูดูให้ นี่ไงเห็นไหมเริ่มเป็นสีแล้วนักเรียนขาเวลาที่เราคนนักเรียนยกขึ้นมาก็ได้นะลูก นะนักเรียนขายกขึ้นมาก็ได้แล้วคนนะลูก นะคะ
สีอะไรลูกสีแดง
อ่า โอเคได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นไหมคะลูก ได้กลิ่นนะได้กลิ่น เอออันนี้สีเขียวสวยมาก เก่งมากค่ะต่อไปคุณครูจะแจกช้อนให้ เอาไปตักใส่ถุงแจกถุงเนาะ อ้าว หนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่ม คนละหนึ่งใบ คนละหนึ่งใบลูกคนละหนึ่งใบ อ่ะคนละหนึ่งใบ คนละหนึ่งใบเอาช้อนมาใส่ อ้าวอะไรลูก ยางยิงอะไรอ่ะ ครับผมหนึ่งคนละหนึ่งใบแกะออกมาหยิบออกมาเลยลูกคนละหนึ่งใบ ช้อนนี่ช้อนนี่ค่ะพี่พี่อ่า คนละช้อนละกลุ่มไงลูกแบ่งกัน อ่าแบ่งกันคนไหนตักได้แล้วแบ่งกัน โอเคนะ ได้ช้อนอย่างครับลูกเอาถุงเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวครูเอาเอาช้อน เอาได้แล้ว กลุ่มไหนนี่นี่ได้ช้อนยังไม่ได้ช้อนลูกช้อนนี่ค่ะลูกอ่า ช้อนใหญ่ไม่เอานี่ช้อนนะ ไหนใครที่ตักเสร็จแล้วให้คุณครูดูสิ ใครที่ตักเสร็จแล้วให้คุณครูดู อ่าแบ่งกันให้ทั่วถึงนะคะลูก แบ่งกันให้ทั่วถึงนะโอเค นี่นักเรียนคะ นักเรียนนักเรียนดูคุณครูนิดนึง ลูกสาวลูกชายเด็กน้อยได้แล้วนักเรียนทำไมคะลูดปึ๊บ เดี๋ยวคุณครูจะให้ถุงถุงถุง ถุงอ่า ซิปสวมเข้าไปอีกใบหนึ่งอ่ะ ถือไว้นะ เดี๋ยวใส่ถุงซิปลูก ใส่ถุงซิป นะ อ้าว คุณครูมีถุงซิปมาให้ หกใบใช่ไหมคะลูกอ้าวคนละหนึ่งใบแจกไป คนละหกคนละใบรับให้เพื่อนด้วยรับให้เพื่อนด้วย
ไหนตักได้ยังมัน
เฮ้ย
เอาถุงมาถุงมา
เอาถุงสีใส่ในถุงซิป
เนี่ยเวลาใส่อย่างนี้นะลูกนะ
นี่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 ถุงนี้ถุงนี้อ่า ถุงนี้ถุงนี้ ถุงสีใส่ในถุงซิป ถุงสีนักเรียนฟังคุณครูนะลูกเอาถุงสีใส่ในถุงซิป นักเรียนขาต้องเอาถุงสีใส่ในถุงซิปนะลูก อ่า หกใบ ปิดเลยครับ ถุงสีใส่ในถุงซิป นะ ครับผม โอเคครบครับครบไหมลูก ครบไหมคะ โอเค เอาครบแล้วเอายัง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 โอเค ดูแลเพื่อนด้วยลูก สีใส่ในถุงสี
โอเค มัดเลย
เรียบร้อยเลยยังนี่โอ้โห นี่กลุ่มนี้เยี่ยมมากเลย ขอชมขอชมดูสิเห็นไหมเขาเอาป้ายโลโก้โรงเรียนเพราะมันเป็นอะไรคะ ผลิตภัณฑ์ของนักเรียนที่นักเรียนเป็นคนทำนะ แปะข้างหลังแปะข้างหลังนะเอาแปะก่อน เอาแปะก่อนแปะที่กระดาษก่อน เออโอเค นะอ่านั่ง อ่าเก่งมากลูกแล้วเนี่ยนั่งทำไมไม่ตัดนะคะให้นั่งทำอะไรอ่ะ ทำไมลูกไม่ตัด ทำไมหนูทำคนเดียวเหรอลูกลูกแบ่งให้เพื่อนสิ คุณครูให้ทำแล้วไม่ทำเหรอเอามาให้เขาตัด เออต้องแบ่งหน้าที่กันสิลูก ไหนดูสิ โอ้อะแล้วเอาโลโก้ขึ้นมาเอากระดาษกาวส่งให้เพื่อนแบ่งมาให้เพื่อนบ้าง หนูเอากระดาษกาวเออเอาแบ่งข้างหลังดูที่ใครทำถูกบ้าง เออเอาแปะตรงไหนให้มันสวยงาม เอาแปะตรงไหนให้มันสวยงามดูที่กลุ่มไหนทำสวย เออเออนี่อ่ะให้คุณครูกี้ดูคุณครูกี้ค่ะ อันนี้อันนี้แปะยังยังไม่สวยงามนะลูกต้องแปะตัดกระดาษกาวหน่อย อ่ะเอาชี้เอาชูผลงานให้คุณครูกี้ดูนี่นะคะ อันนี้คือเกลือสปาพูดสิคะลูก ใช่เปล่าเกลืออะไร คุณครูแกล้งบอกเกลือสปาเกลือสปาตามเนี่ยเกลืออะไรจำได้ไหม เกลือหอมได้กลิ่นหอมไหมคะ ได้กลิ่นหอมได้กลิ่นหอมอะไรอ่ะ กลิ่นอะไรลูก กลิ่นของอะไร กลิ่นของอะไรจำได้ไหม กลิ่นของเกลือเหรอกลิ่นของการบูนกับน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะแต่กลุ่มของหนูได้ ได้หัวหอมได้ได้กลิ่นหัวหอมหรือน้ำมันยูคาลิปตัสเนี่ยหนูก็ดมก่อน ลองดมก่อน อ้าวเป็นยังไงคะอันนี้ให้คุณครูกี้ดูอีกครั้งหนึ่งอันนี้ฝีมือของลูกกอไผ่ ลูกกอไผ่ของคุณครูกี้ใช่ไหมอ่า เป็นไงคะให้คุณครูดูให้คุณครูดูเป็นไงผลงานของนักเรียน โอเคนะคะถือว่าเป็นผลงานชิ้นงานของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองถึงจะ มีดุบ้างอะไรบ้างแต่ก็โอเคนะคะนักเรียนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเป็นไงคะนักเรียนก็เอาไปทำอะไรลูกไปแขวนตรงไหนได้บ้าง ไป อือฮึแขวนในห้องแล้วแขวนที่ไหนได้อีก ตู้เสื้อผ้าโอ้เป็นยังไงคะคิดว่าแขวนแล้วมันจะเป็นยังไงนักเรียน หอมอ๋อมีคนบอกว่าในห้องน้ำแขวนได้ไหม ได้ดับกลิ่นไล่ยุงได้ด้วยนะคะโอเคเก่งมากโอ้ยเก่งมากขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ อ้าวอันนี้ก็เป็นสีชมพูสวยงาม เป็นยังไงคะ เออกาวสองหน้านี่อ่ะครูครูนะคะให้คุณครูก็ดูเป็นยังไงคะ สวยไหมคะ สวยงามมากเลยนี่ฝีมือของใคร มือของหนูเองอ่านะคะโอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมสปาที่ที่ที่โรงเรียนได้ ตามหลักสูตรของโรงเรียนนะคะ นักเรียนเล็กๆก็ค่อยๆหัดทำกันไปก่อน ในโอกาสต่อไปก็เราก็จะทำเกลือกลิ่นอื่นนะคะก็ในวันนี้ก็เราจะนำเสนอ เกลือหอมนะคะแต่เพียงเท่านี้ โอเคค่ะนักเรียนขอบคุณค่ะคุณครูคิดก่อนขอบคุณคุณครูค่ะ อ่า ขอบคุณคุณครูกล้องด้วยค่ะคุณครูตากล้องขอบคุณค่ะคุณครูตากล้อง อ่านักเรียนเก่งทุกคนเลยอ้าวปรบมือตัวเอง โอเค โอเคไหมใช้ได้ไหมอ่ะ
ปิดไหน
ฮะ
ปิดไหน
ปิดตรงไหนไม่
น่าจะหยุด